ณ ห้องประชุมเปรื่องอนุชวานิช โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
วิชาชีพ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมือง กลุ่มงานเวชกรรมสังคมเป็นความงดงามทางด้านวันพยาบาลแห่งชาติ และคดีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกรรมดีเด่นทั้งหมด แปด ท่าน รวมแล้ว เจ็ดสิบสาม ท่านครับ
คน ชดเชยความขาดแคลน ช่วยเป็นแสงไฟ กับหัวใจที่อ่อนไหว แม้เวลาจะพ้นไป นานจะสูงเท่าไรรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะ
ทอง ละอองฟ้า คือเอกองค์ชนนีสีน้อมดวงใจ น้อมกล่าวสมดวงใจ ถวายพจน์ อาศิรวาทนี้ที่สืบสาน นิรันดร์
ซึ่งพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาชีพพยาบาล ทรงปฏิบัติภารกิจ
ทางวิชาการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์
สาม สิบเอ็ด นายจักรายุทธ ภวภูตานนท์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลกำมะลาไสย
สิบสอง นางพกามาศ ภูจชาย กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยสันกระดูกและข้อ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
ยี่สิบห้า นางจิราพรภูผาลัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ Number thirty-two Missus ชุติรัชชา โชติกฤติพงศ์ เนเธอร์ตัน Registered Nurse Operative Room กาฬสินธุ์ Hospital Thailand
สามสิบสาม
Number forty-four Missus น้ำค้างพลเกิลวูด Registered Nurse Outpatient Department ห้วยเม็ก Hospital กาฬสินธุ์ Province Thailand
สี่สิบห้า นายศักรินทร์ ศรีนาแพง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลฆ้องชัย
นางนุชรี พรชัยโชคอนันต์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนสว่าง ตำบลนาขาม อำเภอกุชินารายณ์
ห้าสิบหก นางสาวนิภาพร ทากิระ พยาบาลวิชาชีพ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองอีบุตร ตำบลหนองอีบุตร อำเภอห้วยผึ้ง
นายแพทย์ทวีรัตน์ ศรีกุลวงศ์ท่านนายแพทย์สาธารณ เดี๋ยวผมขออนุญาตมอบคืนให้กับกิจการพยาบาล
จังหวัดกาฬสินธุ์ได้เชิดชูเกียรติบุคคลที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันค่ะ
ไข่มุกนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทั้งผู้พยาบาลทั้งโรงพยาบาลเอกชนและรัฐบาลเราจะเกี่ยวก้อย ครับนี่คือแถวที่สามกับแถวที่สี่นะครับ ฟังสัญญาณจากช่างภาพนะครับ
พี่น้องชาวพยาบาลนะคะ ณ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เรามีความสุขมากที่เราได้รับความก้าวหน้าทางด้านวิชาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งชำนาญการพิเศษนะคะ แล้วก็ตำแหน่งชำนาญการพิเศษของวสองด้วยกัน รวมทั้งสวัสดิการของพวกเราก็ดีขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทาง ขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่ได้สนับสนุนในเรื่องของความก้าวหน้าและสวัสดิการของคุณพยาบาลค่ะ ขอบคุณท่านค่ะ สำหรับบรรยากาศของการจัดงานวันนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความสุขนะคะ สิ่งแรกที่ได้รู้สึกว่ามีความสุขนั่นก็คือในเรื่องของการได้จัดทำบุญนะคะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จย่านะคะ นอกจากนั้นเราก็ได้มีความสุขที่เราได้เห็นพยาบาลดีเด่นนะคะ แล้วก็น้องๆทีมทันตแพทย์ทันตกรรมดีเด่นนะคะ ซึ่งในปีนี้เรามีบุคลากรเข้ารับโล่ดีเด่นจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ็ดสิบสาม คนด้วยกัน ซึ่งบุคคลดีเด่นเหล่านี้คือต้นแบบของการทำงาน บุคคลที่มีความเสียสละในการทำงานทางวิชาชีพของพวกเราค่ะ ค่ะ มีความสุขมากค่ะ
ในการประชาสัมพันธ์เรามีคลิปวิดีโอซึ่งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ให้เกียรติเชิญชวนพวกเรานะคะเอ่อเข้ารับการตรวจฟันฟรีนะคะแล้วก็รับคำปรึกษาทุกท่านทุกคนเรียนเชิญนะคะตลอดเดือนตุลาคมนี้ฟรีทุกท่านทุกสิทธิ์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่สถานีอนามัยที่มีทันตบุคลากรปฏิบัติงานหรือโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านที่ไปรีบไปนะคะจะได้รับของชำร่วยจากสถานบริการที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ